สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่รายการเรื่องนี้คิดไง แต่ละครั้งเราก็จะหาหัวข้อมาพูดคุยกัน จะเป็นหัวข้อต่างๆที่อาจจะเป็นความสนใจของในสังคม หรือว่าทีมงานที่เรารู้สึกว่ามันมีความหมาย แต่ละครั้งเราก็จะเชิญชวนให้คุณคิดตามเรา แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือ อยากให้คุณมีเสรีภาพเชิญชวนคุณคิดต่างจากเราหรือคิดในมุมอื่นที่เราอาจจะคิดไม่ถึง เพื่อที่เราจะเรียนรู้จากกันและกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไร จากทีมงานของเราเราได้คุยถึงว่าเราน่าจะมาคุยถึงหัวข้อนี้ ก็คือว่าอดีตมีอิทธิพลต่อเราในปัจจุบัน ซึ่งบางครั้งนะครับผมเชื่อว่าพอมาพูดถึงตรงนี้ปุ๊บบางคนอาจจะเริ่มตั้งการ์ดขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยอะไรจะพูดอดีตอะไรอีกแล้ว อดีตมันผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เราลองมาคิดดู ลองมาฟังดูซิว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า สิ่งแรกที่ผมอยากพูดถึงก็คือพื้นฐานความเข้าใจทั่วไปเกี่ยวกับอดีต อันแรกนะครับคนส่วนใหญ่จะพูดถึงว่าอดีตมันผ่านไปแล้ว เราแก้ไขมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน อันที่สองคือบอกว่าคนจะพูดเยอะมาก อย่าไปจมอยู่ในอดีต เดินต่อไปข้างหน้า อย่าไปเสียเวลากับมัน มันผ่านไปแล้วอย่าไปจมอยู่กับมัน เราต้องเดินต่อไป อันที่สามคืออะไรครับที่ผมสังเกตมาก็คือ อดีต ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือปัจจุบัน และอนาคต นั่นคือสำคัญที่สุด นี่คือพื้นฐานความเข้าใจทั่วๆไปนะครับที่ผมสังเกตเกี่ยวกับอดีตในชีวิตของเรา แต่ในเวลาเดียวกันนะครับ นอกจากความเข้าใจอย่างนี้ ผมว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่ดูเหมือนจะตอกย้ำความเข้าใจเหล่านี้อีกด้วย ซึ่งไม่ใช่แค่ความคิดของเราคำว่าตอกย้ำคือจะมีปัจจัยอื่นๆ อย่างเช่น อันแรกคือคำสอนจากผู้นำหรือว่าคำสอนจากผู้ที่มีอิทธิพลในสังคม หรือว่าจะเป็นเราอาจจะมองว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ดูเหมือนเขาประสบความสำเร็จบางอย่าง แล้วคนเหล่านี้เยอะนะครับ จะเป็นผู้นำในคริสตจักร หรือว่าจะเป็นผู้นำในสังคม หรือว่าจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในสังคมก็ตาม เขาจะพูดเสมออยู่เรื่อยเลยว่า เฮ้ย โน้มตัวไปข้างหน้าอย่างเช่น หรือว่าบอกว่าอดีตมันผ่านไปแล้ว อย่าไปเสียเวลากับมัน เราต้องมุ่งไปข้างหน้าคำสอนเหล่านี้มันยิ่งตอกย้ำตรงนั้นเข้าไปอีกอันที่สองคืออะไรครับ ความกดดันและการเรียกร้องของชีวิตและสังคมในรอบๆเรา มันมีความกดดันคุณชีวิตเรา มันมีความเรียกร้องในชีวิตของเรา เราเรียกร้องเราต้องไปรับผิดชอบสิ่งนี้ เรียกร้องเราต้องไปทำสิ่งนี้ เรียกร้องเราที่ต้องสร้างผลงาน มันมีความเรียกร้องเยอะมาก มันมีความเรียกร้องมีความกดดันเยอะมากในสังคมเรา ในชีวิตของเราในแต่ละวัน ซึ่งขอโทษทีพอมันมีตรงนี้แล้วนะ โอ้ ไม่มีแรงหรอกคุณ ไม่มีแรงไม่มีเวลาที่จะมาคิดถึงรายละเอียดในชีวิตของเราทั้งหลายเรามีแต่สิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราทุกวันที่เราต้องไปเผชิญกับมันมันเลยทำให้ยิ่งตอกย้ำว่าเฮ้ยอดีตอย่าไปยุ่งกับมัน อันที่สามคือพอมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เราจะถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังทั้งในสังคมทั้งตัวเราเองด้วยครับที่ว่าเราต้องข้ามอุปสรรคในชีวิตของเราเราต้องแก้ปัญหาเราต้องข้ามมันให้ได้เพื่อพิสูจน์ว่าเราสำเร็จเราต้องทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จความกดดันตรงนี้ที่เรามีกับตัวเราเองด้วยการที่เราวัดความสำเร็จของตัวเราเองด้วยนอกจากสังคมตัวเราเองวัดตัวเราเองด้วยมันก็จะผลักดันเราขับเคลื่อนเราอยู่เรื่อยที่จะ เฮ้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับอดีตไม่ต้องสนใจมันเพราะอดีตเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นนะบางคนก็จะพูดอย่างนี้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ เราถูกสอนมาแล้วเราถูกคาดหวังให้เราจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ของปัจจุบัน เพราะว่าในสังคมปัจจุบันไม่ใช่แค่ที่โรงเรียนอย่างเดียวนะครับที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานและชีวิตของเราเองเราจะมองอยู่เรื่อยว่าโอเคมีตัวเลขอะไรไหมเราได้สะสมทรัพย์แค่ไหนแล้วเราได้ทำอะไรสำเร็จแล้วเราได้ทำอะไรที่วัดได้อยู่เรื่อยมันเราถูกกดดันตรงนี้อยู่เรื่อยเลยแล้วเราเข้าใจว่านั่นเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ตรงนี้มันอีกแล้วคุณมันทำให้เราจดจ่อแต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้จดจ่อสิ่งที่เราอาจจะควรจดจ่ออันสุดท้ายคือการแข่งขันในสังคมคุณในสังคมนี้ ถ้าคุณสังเกตนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า consumerism ก็คือเป็นสังคมสำหรับผู้ที่ให้คนมาซื้อของอยู่เรื่อยแล้วคุณจะสังเกตว่าในตลาดเขาจะมีโฆษณาเยอะแยะโฆษณาส่วนใหญ่พูดถึงอะไรบ้างครับ คุณยังไม่ดีพอ จนกว่าคุณซื้อของอันนี้ แล้วเขาจะมาแข่งขันกันแล้วใครซื้อของใครขายของได้เยอะกว่ากันใครเป็นเจ้าของอันนี้ใครทำตัวเล็กได้เยอะกว่ากันมันมีความแข่งขันเยอะมากนะครับในสังคมแล้วการแข่งขันนี้มันเลยทำให้โฮ้ยเครียดนะคุณพอมันเครียดแล้วความแข่งขันใช่การแข่งขันมันดูเหมือนจะพัฒนาเราได้หรือพัฒนาสังคมได้แต่ถ้ามันมีแต่การแข่งขันนะคุณมันทำให้เราไม่สามารถละเอียดอ่อนกับชีวิตของเราเองได้ แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็เลยตอกย้ำไงว่าเฮ้ยอดีตอย่าไปยุ่งเถอะเพราะอย่างน้อยอดีตเป็นอะไรที่เรามองไม่เห็นมันผ่านไปแล้วแต่เอาเข้าจริงขอโทษทีคุณมันจริงหรือเปล่าสำหรับผมความเข้าใจเกี่ยวกับอดีตเหล่านี้มันเป็นจริงนะครับแต่มันไม่ใช่เป็นจริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นลองหยุดคิดดูลองหยุดชีวิตของเราแป๊บหนึ่งแล้วมาดูชีวิตคุณจะสังเกตเลยว่าเราจะปฏิเสธอดีตไม่ได้เพราะจริงๆแล้วที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเป็นเป็นผลจากอดีตในชีวิตเราอย่างมากยกตัวอย่างตอนเราไปสมัครงานเราเอาอะไรไปสมัครงานครับ เราเอาปัจจุบันของเราหรือเราอดีตของเราไปแน่นอนเราเอาอดีตของเราไป เราไปสมัครงานด้วยเรซูเม่แต่ก่อนผมเคยทำอะไรผมทำแล้วเป็นยังไงคนที่สัมภาษณ์คุณก็จะดูอ๋ออดีตคุณเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเขากำลังดูอดีตเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเข้าใจว่าคุณคุณในวันนี้คุณน่ะเป็นยังไง คุณมีความสามารถไหมคุณสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่าเขาเอาอดีต มาเป็นตัวที่จะเข้าใจคุณในปัจจุบันเพื่ออนาคตการสมัครงานแค่นี้เองมันก็เห็นชัดแล้วว่าเฮ้ยขอโทษที อดีตเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเราอันที่สองนะครับนอกจากเรื่องสมัครงานผมก็จะยกตัวอย่างเช่นเรื่องกายภาพของเราเรื่องร่างกายของเราโดยเฉพาะคนที่เป็นนักกีฬาอย่างเมื่อคืนเพิ่งดูเขาแข่งเทนนิสคุณก็มีนักเทนนิสเขาเรียกว่า top สิบนะครับสิบอันดับต้นๆของโลกนะครับเขาเล่นเทนนิสเสร็จแล้วมีอุบัติเหตุ ขาพลิกเลยคุณขาพลิกเลยขอโทษทีขาพลิกแล้วก็เอ็นขาดลูกกี่เส้นเลยนะมีอิทธิพลไหมมีผลลัพธ์หรือมีผลกระทบต่อเขาในปัจจุบันนั้นมีครับแม้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นอดีตมันเลยมีอิทธิพลมีผลกระทบต่อเขาพูดง่ายเขาเผลอๆเขาไม่สามารถเล่นเทนนิสไปได้อย่างน้อยผมว่าอีกหลายเดือนเลยเพราะฉะนั้นบางทีอดีตมันมีผลกระทบต่อกายภาพของเราด้วยนะถ้าผมยกตัวอย่างแบบสุดขั้วตรงนั้นหรือว่าบางครั้งในอดีตบางคนเขามีโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างแล้วมันกระทบเขามีผลกระทบเขาจนถึงปัจจุบันก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าไปง่ายเกินไปที่จะลบอดีตไปโอเคอันที่สามที่ผมยกตัวอย่างคือทางด้านจิตใจอย่างที่ อี พี สาม สี่ อี พี แรกที่เราพูดถึงการถูกละเมิดกระทบจิตใจอย่างมากคุณยกตัวอย่างครั้งหนึ่งนะครับผมช่วยเหลือเรียกว่าช่วยนะครับคุณคนหนึ่งเขาโตมาเขาเป็นผู้หญิงเขาโตมาอยู่ในครอบครัวที่ให้คุณค่ากับผู้ชายมากเพราะฉะนั้นเขาจะโตมาแบบไหนคุณเขาจะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์อยู่เรื่อยเขาจะรู้สึกโตมาในความเป็นผู้หญิงของเขามันจะเจออะไรที่ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์อยู่เรื่อย จนถึงเขาเป็นผู้ใหญ่ จำได้มีครั้งหนึ่งนะครับเขาไปเที่ยวกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆในโบสถ์นั่งตุกๆไปถึงที่จุดหมายละเขาก็จ่ายตังค์ให้ตุกๆแล้วตุกๆก็ทอนเงินมาแต่คุณรู้ไหมตุกๆเขาทอนผิดห้าบาทห้าบาทเองแต่เขารู้สึกว่าโอ้โห มันก็เป็นเรื่องใหญ่โตเป็นพันบาทเป็นอะไรเงี้ยโอ้โหหาเรื่องกับตุ๊กตุ๊กทุกคนตกใจแล้วเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกมันไม่แฟร์อย่างแรงเขาจะรู้สึกหลายอย่างในชีวิตเขาเขาอยู่ในกรอบของแฟร์ไม่แฟร์อยู่เรื่อยเขาจะมีอารมณ์ขึ้นมาทันทีเลยความโกรธขึ้นมาทันทีเลยเพราะว่าเขาถูกกระทบทางด้านจิตใจอย่างมากในอดีตเขาถูกเลี้ยงมาอย่างนั้นทำให้เขาบ่มไอ้ความรู้สึกเหล่านี้มันก็จะออกฤทธิ์ในปัจจุบันของเขาเขาก็จะมีวิถีชีวิตที่จะพยายามปกป้องตัวเขาเองหรือว่าพยายามที่จะเรียกร้องจะใช้คำว่าเรียกร้องก็ได้กับความยุติธรรมกับตัวเองอันต่อไปยกตัวอย่างคือพฤติกรรมพฤติกรรมเป็นยังไงบ้างครับคุณบางครั้งในอดีตมันก็เป็นผลกระทบต่อพฤติกรรมของเราในปัจจุบันอย่างมากเลย <laughs> อย่างมากๆเลยนะครับ <laughs> ยกตัวอย่างนะครับในสมัยก่อนผมอยู่ต่างประเทศบ่อยนะครับแต่ผมย้ายมาหลายประเทศทำให้ผมบางทีพอมาเริ่มมีเพื่อนเริ่มสนิทอีกไม่นานก็ต้องย้ายละก็ bye bye จากลาเขาไปเป็นอย่างนี้ สองสาม ครั้งในชีวิตทำให้ผมตอนนี้หรือไม่ใช่ตอนนี้ละบางครั้งถ้าผมไม่ระวังตอนนี้มันจะกลับมาตรงนั้นเหมือนกันบางครั้งทำให้ผมบางทีมันไม่ค่อย ลงลึกกับความสัมพันธ์เท่าไหร่มีช่วงหนึ่งในชีวิตของผมเพราะผมรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ต้องจากไปแล้วมันทำให้พฤติกรรมของผมก็ไม่ได้ลงลึกกับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ด้วยแต่ขอบคุณพระเจ้าก็อย่างน้อยพอผมเรียนรู้เรื่องหลายๆอย่างนะครับได้รับการเยียวยาต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆหายไปเพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตเลยครับว่าเอาเข้าจริงอดีตมีบทบาท ในชีวิตของเราอย่างมากปัจจุบันเราเป็นไงคือเป็นเป็นผลลัพธ์ของอดีต ทั้งดีทั้งเลวหรือว่าอดีตที่บางครั้งที่เรายังไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบต่อเรายังไง มันอยู่ในเราในปัจจุบันทั้งหมดเลยคุณ ในพระคัมภีร์มีบอกไว้ว่า สำหรับคนที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงดูลูกของคุณเพื่อที่อนาคตของเขาเขาจะมีพระเจ้าในชีวิตของเขาซึ่งตรงนี้มันแปลว่าอะไรครับแปลว่าอนาคตของเด็กคนนี้ มันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับคุณเลี้ยงดูเขายังไงถ้าเรามองกลับไปอีกก็คือหมายความว่าปัจจุบันของผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาเป็นยังไงมันก็มาจากการเลี้ยงดูในอดีตของเขาอย่างมากด้วยในวงการแพทย์เขาก็ได้มีวิจัยเหมือนกันนะครับว่าหกปีแรกนะของเด็กคนคนหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะเป็นช่วงเวลาที่เขาหล่อเลี้ยงตัวเขาหรือว่าปั้นเขาขึ้นมาให้เป็นยังไงในช่วงวัยผู้ใหญ่อย่างมากผมจะชอบพูดเสมอว่าวัยเด็กมันเหมือนกับเป็นฟองน้ำคุณเด็กทุกคนมันเหมือนฟองน้ำเพราะว่าความเป็นเด็กนั้นเราไม่มีกำลังเราไม่มีพลังที่จะแยกแยะอะไรก็ตามเลยความเป็นเด็กเราพึ่งผู้ใหญ่ที่ดูแลเราที่อยู่รอบข้างชีวิตเราจะเป็นใครก็ตามเราพึ่งพวกเขาหมดเลยเขาใส่อะไรให้กับเรา เรารับหมด <laughs> เราเหมือนกับฟองน้ำเด็กเหมือนกับฟองน้ำถ้าเขาใส่สิ่งดีให้กับเรา เราก็รับสิ่งดีเข้าไป แต่ถ้าเขาใส่สิ่งที่เลวร้ายเราก็รับสิ่งเลวร้ายเราไม่สามารถแยกหรือว่ากลั่นกรองอะไรได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเด็กคนหนึ่งเขาถูกดูแลอย่างไม่ค่อยมีคุณค่าเด็กคนนั้นก็จะโตมารู้สึกตัวเองไร้ค่าแล้วก็จะใช้ชีวิตแบบคนที่ไร้ค่าคุณแต่ถ้าสมมติเขาถูกเลี้ยงมามีคุณค่า เขาก็จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอดีตมันเลยเป็นตัวกำหนดหลายๆสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นเมื่ออดีตมีผลต่อปัจจุบันก็หมายความว่าอะไรครับอดีตเราเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่จะส่งผลต่ออนาคตเรา เรากลับไปเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีตไม่ได้แต่เราสามารถเปลี่ยนหรือแก้ไขหรือจัดการกับผลลัพธ์จากอดีตที่มีต่อปัจจุบันได้อย่างเมื่อกี้ตอนเริ่มต้นเราบอกเองใช่บางคนเขาเข้าใจว่าเฮ้ยอดีตผ่านไปแล้วทำอะไรกับมันไม่ได้ช่างมันถูกต้องเราอาจจะกลับไปช่างอะไรไม่ได้แต่เราทำอะไรสิ่งหนึ่งได้หรือเปล่าคุณเราจัดการกับผลลัพธ์ของอดีตที่มีต่อปัจจุบันได้ซึ่งเราต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำเราก็เหมือนกับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆวันๆแล้วคาดหวังว่าเดี๋ยวชีวิตจะดีขึ้นเองอาจจะดีขึ้นเองแต่สุดท้ายถ้าเราไม่จัดการผลลัพธ์ที่เลวๆที่มีผลกระทบต่อเราปัจจุบันมันก็เหมือนกับหล่อเลี้ยงสิ่งเลวๆของเราไปถึงอนาคตเริ่มเผลอๆมันก็จะออกฤทธิ์มากขึ้นมากขึ้นในอนาคตเลยคุณเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างมากนะครับที่เราต้องรู้จักอดีตของเราเรามาจากไหนเราเคยเกิดอะไรขึ้นกับเรา แล้วมาเข้าใจ อดีตของเราคำว่าเข้าใจคือหมายความว่าเราต้องรู้ว่าเฮ้ยอดีตตรงไหนของเราซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็มีสิ่งที่เลว หรือสิ่งที่เราอาจจะไม่เข้าใจเราต้องมาเข้าใจเหล่านี้แล้วจัดการมาในทางที่ถูกต้องยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะเอาแบบง่ายๆก่อนที่เราไปสมัครงานใช่ป่ะเราเอาเรซูเม่เราเอาอดีตของเราไปให้เขาดูสมมุติเขายอมรับเราให้เราทำงานแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะก้าวหน้าในการงาน เราจะรู้ได้ไงหนึ่งเราอาจจะรู้จากที่ว่าเอ้ยตอนที่เราทำงานเราขาดอะไร แต่อีกอันหนึ่งคืออะไรเปล่านอกจากรู้ว่าเราขาดอะไรอย่างเดียวเรามองไปกลับไปอดีตเออว่ะปริญญาตรีไม่พอว่ะเออว่ะเรียนแค่เรื่องนี้ไม่พอว่ะเราเลยต้องไปพัฒนาตัวเองมากขึ้นไปเรียนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะเรากลับไปมองอดีตเราต้องเข้าใจก่อนว่าอดีตมันมีอิทธิพลยังไงต่อเรา แล้วเราแก้ไขมันหรือพัฒนามันการจัดการผลลัพธ์ของมันมันมีหลายด้านหลายวิธีอันแรกที่เราคุยกันมาตั้งหลาย อี พี โดยเฉพาะผลลัพธ์ที่เลวร้ายวิธีหนึ่งที่เราจะจัดการกับมันได้เพื่อที่เราจะมีตัวตนที่ชัดเจนคือการเยียวยารักษา เยียวยาเราจากความเจ็บปวดในอดีตที่เลวร้ายที่ยังมีผลกระทบต่อเรา เยียวยามัน เปลี่ยนแปลงตรงนี้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์จากอดีตที่เลวร้ายเพื่อที่เราจะมีตัวตนใหม่ขึ้นมา อย่างผมอย่างเงี้ยผมโดนกระทำทางกายผมมีความกลัวเยอะมากทำให้มันกระทบไปถึงพฤติกรรมของผมต่อความสัมพันธ์รอบๆต่อการงานต่ออะไรต่างๆแต่พอผมได้รับการเยียวยาเฮ้ยผมเริ่มมีตัวตนละผมไม่กลัวอะไรมากเกินไปละผมสามารถเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มมีตัวตนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นกับตัวเองอันที่สองก็คือแก้ไขมันบางครั้งพอเรากลับไปดูอดีตเข้าใจอดีตรู้ว่ามันมีผลกระทบละบางครั้งเราต้องแก้ไขสิครับยกตัวอย่างเหมือนกับพระคัมภีร์พูดถึงนะครับหลายครั้งชีวิตเราเหมือนกับส่องกระจกคำว่าส่องกระจกคืออะไรเราต้องหัดมองตัวเราเอง ว่าเฮ้ยส่องกระจกเราเห็นอะไรที่ไม่ดีกับตัวเรา พอเราเห็นอะไรไม่ดีต้องทำไงครับคุณ แก้ไขสิเปลี่ยนแปลงกับมันแล้วสิ่งที่เรามองเห็นมันไม่ใช่แค่ปัจจุบันเราต้องมองกลับไปอดีตด้วยแล้วแก้ไขมันแม้ว่าสมมุติจะเป็นทางด้านกายภาพทางอดีตเราอาจจะเคยเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือว่าอาจจะมีผลกระทบอะไรอุบัติเหตุอะไรทำให้ร่างกายเราตอนนี้อาจจะดูเหมือนไม่สมบูรณ์แต่บางครั้งปัจจุบันของเทคโนโลยีของปัจจุบันอาจจะสามารถแก้ไขเราได้ เราก็ไปรับสิอันที่สามที่เราทำได้คือเปลี่ยนแปลงมันนอกจากแก้ไขคือเปลี่ยนมันถ้าเรารู้แล้วมันไม่ดีก็เปลี่ยนมันซะถ้าคุณรู้ว่ามันไม่ดีก็อย่าอยู่เฉยๆสิ เปลี่ยนมันเราเปลี่ยนได้แต่ก่อนที่เราเปลี่ยนเราต้องดูก่อนไงว่ามันมีอะไรไม่ดีในเราแล้วมันไม่ดีเพราะอะไรด้วยแล้วเราค่อยเปลี่ยนมันได้อันสุดท้ายคือพัฒนา พัฒนาตรงนี้คืออะไรครับมันอาจจะพูดถึงสิ่งที่ดีในชีวิตของเราจากอดีตเรายอมรับมันแล้วเราพัฒนามันพอมันพัฒนามันก็ทำให้จุดแข็งของเรามันแข็งขึ้นมันเด่นขึ้น มันก็ช่วยให้เราชัดเจนในปัจจุบันของเราและจะเดินไปสู่ข้างหน้าอย่างความมั่นใจมากขึ้นด้วย ผมชอบเปรียบเทียบนะคุณ ชีวิตเรามันเหมือนกับแก้วน้ำพอเราเกิดมาเหมือนกับเป็นแก้วใสๆอย่างนี้แต่พอเราใช้ชีวิตมันก็เหมือนกับมีอะไรเทเข้าไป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 จนถึงเราเป็นผู้ใหญ่ แต่ประเด็นคือพอเราเทเข้าไปเทเข้าไปเราไม่เคยล้างมันไม่เคยดูอะไรมันเลยนะ สุดท้ายมาถึงวันหนึ่งเราก็จะมองเข้าไปละ มันก็จะมีคราบอะไรเยอะแยะมากมายคราบแต่ละคราบอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าอะไรใส่เข้าไป แล้วมันเกาะยังไง แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงอยากจะกินน้ำอะไรใสๆขอโทษที เราจะเอาเทน้ำใสอย่างเดียวเข้าไป มันจะทำให้น้ำใสไหมไม่ครับพอเทเข้าไปสุดท้ายมันก็เป็นยังไงครับ น้ำที่แม้ว่าจะเทเข้าไปเป็นน้ำใสแรกๆ แต่สุดท้ายมันก็โดนคราบทั้งหลายทำให้มันขุ่นบ้างทำให้มันเปลี่ยนสีบ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนมันได้ เราไม่ใช่เอาแต่สิ่งใหม่ๆ เข้ามาเข้ามาอย่างเดียวนะครับคุณ เราต้องดูก่อนชีวิตเรามันมีคราบอะไร เราต้องดูก่อนมันอยู่คราบตรงไหนของมุมของชีวิตเราด้วยนะแล้วคราบแบบไหน เพราะว่าคราบแบบไหนคราบมันติดยังไง มันก็จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะล้างมันยังไง ด้วยวิธีไหน บางครั้งด้วยการเยียวยา บางครั้งด้วยการแก้ไข บางครั้งด้วยการเปลี่ยนมัน บางครั้งด้วยการพัฒนามันว่า เราต้องดูก่อน จัดการคราบให้มันดีๆ แล้วเราค่อยเทสิ่งใหม่ ๆ เข้าไป มันก็จะค่อยเป็นน้ำที่ใส และเราดื่มได้ เพราะฉะนั้นตอนจบนี้ผมก็สรุปว่าเราจำเป็นต้องกลับไปเข้าใจ และจัดการผลลัพธ์จากอดีต เพื่อเราจะเดินสู่อนาคตอย่างมั่นใจ ด้วยตัวตนที่ชัดเจนและแข็งแกร่งในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดอย่างนี้ แต่สิ่งที่สำคัญคุณล่ะ คิดยังไง ให้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ